งามเนาะ สุดยอดความหมาน จัดเลยลูกแพร
จัดเลยลูกไผ่
จัดเลยลูกแพร
โคตรแน่ไปหรอก ตรวจใบตองจุ่มกิมจุ่มกิม
อย่ามาโฆษณาให้เบิ่ง ไปบ่ได้ค่าใหม่
เหงื่อข่อยแตกเลย เอิ้นหาหมู่ก็บ่มีไผอยู่
ให้ปนแน่
แข็งจุดๆ เนาะ
งามเนาะ นะ คนหมาน หมานสู่มือ ไปย่าง โพดโพบ่ให้เล่นนำ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พามายามป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันในวันที่ 4 พฤษภาคม 66 เนาะ มายามป่าค่ายทหารวารินทร์คือเก่าเนาะพี่น้อง จักสิโชคสิหมานส่ำใด ไปลุ้นไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันเลยจ้า อ้าว พ้อจุ่มๆ จ้ะพี่น้อง ขาบ่เลิกดอก โอ้ย ย่านเห็ดปวกมันแตกเด้ โอ้ย <laughs> อย่าเห็ดปวกเพิ่นพัง เบามือแล้วเด้อ เหลืออยู่ดอกหนึ่ง <laughs> พุ้นน่ะ ขาเป็นขาเลยบ่ นี่ <laughs> อุ้ย อีหยังล่ะนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ มางงมาแงง มาพ้อเห็ดแล้ว
พี่น้อง พี่น้อง แต่ว่าก็บ่อันปานใด บ่มีหมู่ ดอกเดียวคินลีน
เห็ดกำพร้า
ใส่กะต่าบัด
โหดหลาย
โหด
หืม ของบ่คูด เห็ดหวานจ่วย หวานจ่วยๆ นั่นติล่ะ
เบิ่งล่ะ เบิ่งแน่
งามปานหยังล่ะเห็ดปวก จ้า เห็ดขม เห็ดขม นี่ โอ้ อ้าว หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว
โอ้ย สี่ห้าดอก
ลุย อุ้ย งามเนาะ สุดยอดความหมาน จัดเลยลูกแพร
จัดเลยลูกไผ่
จัดเลยลูกแพร
โอ้ย
ดอกงามๆ อุ้ย
แกน
ถึงไหม
ถึง
สุดยอด สุดยอดของความหมาน
เจมัดจะได้ออนซอน
ดูสิ ดูสิ อุ้ย ไงแฮะ หวานจุยๆ
จุยจุยจุย
สุดยอดค่ะ เฮ้ย เอาใส่กะต่าเรา มา ปวกมา ปวก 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 พี่ดอกหนึ่ง จ๊ะเอ๋ เอา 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 พี่น้อง เห็ดขม เห็ดหวานจ้วยข่อยออกเด้อ นี่ พี่ เห็นบ่ สีปานใบตองอะโลดเนาะ เก็บกันเลยจ้า หลายเติบอยู่พู้น ขออนุญาตเก็บขึ้นมาก่อนเนาะจ้ะ ค่อยๆ มาตัดขาเที่ยวเดียวเลย นี่ ได้ล่ะ อีแจได้ล่ะ บื้ย แซ่บคือเก่า ว่าแต่เป็นเห็ดเนาะพี่น้อง เก็บเห็ดปวกบ่ทันเพิ่นก็เอาเห็ดขมนี่ละ ไผบอกอยากมาสวย เพิ่นหามออกเบิดแล้วจั่งค่อยมาฮอดป่า <laughs> นี่ อุ้ย จักสิเอาดอกใด กำลังออก มื้อก็สิเห็นหลายอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ย มันคือใบตอง ค่อยหาพอๆ กันเนี่ย
หวานจ้วยจ้วย
นั่น โอ้ย เสือมันกำลังขึ้นเนาะ นี่กันคิดไว้ อยู่ไสแน่ มันอยู่ใต้ใบตอง บ่อยากเคลียร์ปานใดจ้ะพี่น้อง ย่านดอกน้อยเพิ่นมันเหี่ยว มันบ่ขึ้น มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำข้อย ดอกกำลังงามงาม ใส่ละ โอ้ย แนมก็บ่เห็นดอกพี่น้อง พุ้น ใช่ล่ะ โอ้ย ซอยข่อยแนมหาแม่พี่น้อง โอ้ย ตัวก็น้อยข้างไก่ เปิดผ้าม่านกั้ง นี่นะ เห็ดอะไรเนาะ ย่างเตะจนนั้น จะเป็นไผเตะ <laughs> เขาเก็บเห็ดปวกอยู่ข้างๆ เขาเลยบ่สนใจเห็ดขมข่อยจ้อย งาม นี่สิบ่ อยู่แจใดล่ะพี่น้อง พี่ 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 ใต้ใบตอง อยู่ใต้ใบตอง ขา โอ้ย <laughs> แต่ละตนแท้พี่ แนมก็บ่เห็น อุ้ย พี่ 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 ตัดขา มาเอาพี้บาดนี้ อีกสองดอกพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาว อ้าว โอ้ย พุ่น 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 พี่น้อง พุ่นอีกสองดอกจ้ะ ถิ่มกะต่า ถิ่มเสียม มา มา พามาเอา อีกสองดอกพี่ ดอกบ่ใหญ่ดอกจ้ะ แต่ว่าก็บ่ขม แกงแซ่บเนาะ ว่าหั่นนี่พาเอาอันเห็ดขม ตากะคาแนมแต่หาเห็ด อันกล้องก็บ่จับเห็ดพอเม็ด <laughs> ไป ไป หากะต่าก่อนจ้ะ พุ่น ถิ่มไว้พุ่น อีกดอกหนึ่งจ้ะ ลีลี่แน่ เกือบเฒ่าแล้วคันบ่พ้อนี่เนาะ มื้ออื่นนี่ เอา มันๆ
มื้อนี้ก็ลอยขึ้นรถเมือแล้วพี่น้อง จะค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า